เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆหากเธอคิดเหมือนฉันบอกฉันให้รู้หน่อยเพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อยหากเธอรักกันจริงคิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที หากเธอมีหัวใจที่มันตรงกับฉัน หากเธอมีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ส่งเพลงนี้คืนมาให้คนอย่างฉัน
ฟังที <laughs> แบบพยายามจะร้องต่อพี่เอ๊ะไงถามว่าพี่เอ๊ะทำไมอยู่ๆก็หยุดร้องแบบนี้นะ
<laughs> ตัดมาไม่หมดใช่ไหมพี่เอ๊ะ
<laughs>
เหนื่อยใช่ไหมกับการร้องเพลงเนี้ยมันยาวอ่ะแค่ชื่อเพลงก็ยาวแล้ว
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะคะ ยาวจริงๆพี่เอ๊ะเพลงแต่ละเพลงยาวทั้งนั้นเลยนะแต่ก็เพราะนะ
ค่ะ มากิเมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
เออ กับ ความเชื่อแปลกๆนะคะของคนเกาหลีบ้านเกิดกิเมเองเว้ย
ค่ะ หรอ
จริงโง่นะ
พี่ขายเนื้อย่างเปล่าเนื้อย่างเกาหลีอะ
<laughs> แกหิวใช่ไหมตอนเที่ยง
เฮ้ยมา
ฮัลโหลนะ มาความแปลกของเขาเรื่องแรกเลยให้เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้สักนิดนึงเนี่ย
ค่ะ มาอะไรอะไร
น้องๆหนูๆหลายๆคนนะบางคนก็สอบเสร็จเรียบร้อยปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะยินดีด้วยนะจ๊ะ
เออ อ๋อจะมี เคล็ดลับในการสอบมาฝากเหรอ
มีแน่นอนนะเป็นความเชื่อของคนเกาหลีเพราะว่าคนเกาหลีนะเขาถือว่าเรื่องการสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงจังมากๆในชีวิตเลยทีเดียว
อืม เฮ้ย เออแต่จริงๆแหละ
เขาก็เลยแบบว่ามีความเชื่อนะคะเกี่ยวกับการสอบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะเขาบอกว่าไม่ควรนะคะไม่ควรทานอาหารที่มีลักษณะลื่นๆไม่ว่าจะเป็นซุปสาหร่ายหรือว่าบะหมี่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ทำไม ทำไมอ่ะมันอร่อยจะตายนะ
ไม่ได้เพราะว่า
แบบว่าเดี๋ยวท้องว่างแล้วแบบไปสอบไม่ได้
กินอย่างอื่นห้ามกินของลื่น
อ๋อกินอย่างอื่นโอ้เออเออทำไมทำไม
เพราะว่าสมองของคุณเนี่ยจะไหลลื่นตามไปด้วยนะคะอะไรที่ท่องจำมาเนี่ยก็คือจะไหลออกไปหมดเลย
เฮ้ย โอ้ยตายแล
คือมัน้เป็นหลักวิทยาศาสตร์อาม
ว ต้องกินหมากฝรั่งตามเข้าไปเว้ย
คือ ถ้าเรากินของลื่นเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอัสบเฮมันจะมารวมกันกับอัสบโฮมันทำให้ความรู้ในสบกูมันจะเฮสบเรไปด้วย
อืม โอ้ยทฤษฎีอะไรของแกวะเนี่ยมีลูกอย่าส่งลูกไปเรียนมีหลานอย่าส่งหลานนะฮะ
มาเล่นกับกิเมค่ะรับรองรุ่งเรือง
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็ยังมีอีกนะยังมีอีกเขาก็เลยบอกว่าถ้ากินของลื่นพวกเนี้ย
ค่ะ
ความรู้จะลื่นออกไปหมด
อ่า
ก็เลยต้องทานของเหนียวอย่างที่อามว่าค่ะ
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งถูกต้องนะคะ
จริงปะ
โอ้ไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่งหรือขนมหมากฝรั่งนี่คือไม่ได้กลืนนะเว้ยไม่ได้กลืนนะเว้ย
อืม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  อ้าวคือไม่กลืนลงไปมันก็ไม่ยึดดิ
ไม่กลืน ก็คือต้องคายเอาเป็นโมจิดีกว่าเอาโมจิเหนียวเหมือนกันนะคะโมจิหรือว่าขนมทอฟฟี่พวกนี้นะความรู้ของคุณเนี่ยก็จะติดหนึบไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะจ๊ะ
โอ้ยตายแล้ว อะโมจิ <laughs> ได้ละ ได้เคล็ดลับและ
ใครที่ยัง
สอบทีไรนะคะต้องซื้อลูกอมเข้าไปด้วยเยอะๆเลย
ใช่นะคะใครที่ยังสอบไม่เสร็จนะจ๊ะเตรียมกินเลยนะโมจิหรือทอฟฟี่นะคะ
เอ้ย
อมกันจนฟันผุอ่ะไม่ต้องแปรง
กว่าจะหมดคาบนี่เรียกว่าเพดานเปื่อยกันเลยทีเดียวนะคะเพดานปาก
ลำบากอ่ะลำบากคุณครูแบบบ่นอีกทำไมกินแล้วไม่แบ่งชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเล่นเฮ้ยยังไม่หมดอีกนะความเชื่อเกี่ยวกับการสอบของคนเกาหลีเนี่ยอุ้ยเยอะแยะเหลือเกินนะเขาบอกว่าอย่าอาบน้ำก่อนสอบนะคะ
เออนะ <laughs> มีอะไรอีกมีอะไรอีก เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยฉันชอบเหรอ <laughs> เออไม่รู้เขาบอกว่า
เฮ้ยมันต้องตัวเหม็น แสดงว่าเวลาเขาเข้าสอบกันทุกคนตัวต้องเหม็นทุกคนปะ
อ่า กินหึงหึมให้ลืมให้ลืมอ่ะ
เออ เรียกได้ว่าทั้งห้องอ่ะสลบกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ต้องถามนะคะว่ากินอะไร เด็กทุกคนไม่ยอมเนาะมาเรียนเนาะมาสอบ
<laughs> ได้ข่าวว่าแกก็ไปอยู่ประเทศนี้ได้นี่ตอนสอบ
นะคะ ฉันชอบฉันชอบฉันชอบประเทศนี้ฉันชอบแหละฉันชอบเลยเขาบอกว่าถ้าอาบน้ำก่อนสอบนะความรู้ที่คุณมีเนี่ยมันจะถูกชะล้างออกไปพร้อมกับสายน้ำนั่นเอง
<laughs> ไม่ชอบอาบน้ำอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยแล้วว่านะไอคนที่สร้างความเชื่อนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะแบบขี้เกียจอาบน้ำแล้วก็แถไงเฮ้ยแกที่ฉันไม่อาบน้ำมาเรียนเนี่ยเพราะว่าฉันกลัวความรู้มันไหลร่วงไปหมด
<laughs> อะไรจะขนาดนี้ อ่า แบบว่าอยากจะ เอออยากจะให้คนอื่นเนี่ยแบบว่ามาไม่อาบน้ำเป็นเพื่อนกันหน่อยไหม
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเอาทางนี้เลยเหรอวะจริงๆเหรอเออนี่ก็เป็นความเชื่อแรกเนี่ยแค่นี้ยังแปลกไม่พอยังมีอีกนี่อาม
เออมีแปลกกว่านี้นี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการตัดเล็บค่ะ
ว่า ตัดเล็บ
เขาห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนเด็ดขาดเลย
จริงป่ะ
เดี๋ยวตัดมองไม่เห็นตัดติดเนื้อ
อุ้ยดีนะฉันเพิ่งตัดเมื่อเช้าเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันต้องแปลกกว่านี้ดิความเชื่อ
ไม่ใช่พูดเล่น เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัดเล็บตอนกลางคืนใช่ไหมเศษเล็บของคุณเนี่ยจะถูกทิ้งไว้บนพื้นเกลื่อนกลาดเลยนะ
อ่า อ่าฮะ
บางคนอาจจะตื่นมากวาดตอนเช้าไง
โอ้ตาย
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดเล็บทิ้งเศษเล็บเอาไว้เนี่ยบรรดาหนูหนูหนูทั้งหลายไม่ใช่อีหนูนะหนูหนูตัวน้อยๆอ่ะ
<laughs> ตอนกลางคืนง่วงใช่ไหม อืม ไม่ใช่อีหนูนะจ๊ะ เออเออ
จะพาแกมากินเศษเล็บของคุณค่ะ
จริงเหรอเฮ้ยเกิดมาเพิ่งรู้เนี่ยว่าหนูกินเศษเล็บอ่ะ
เฮ้ย แล้วเมื่อมันกินเข้าไปมันจะเป็นยังไงรู้ปะ
อืม ทำไมอ่ะทำไม
มันจะสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้เว้ย
จริงว่าแกเป็นคนเลยเหรอแปลงร่างเป็นมนุษย์เย
มันกิน แล้วแบบ แล้วเป็นมนุษย์นี่คือหน้าตาเหมือนเราเลยนะ
้ จริงเหรอ
เฮ้ยหน้าเป็นแกเลยเป็นฝาแฝดเลย
เฮ้ย อยากทำอ่ะอยากมีโคลนนิ่งอ่ะวิธีการโคลนนิ่งตัวเองคือแบบตัดเสร็จเลยเอาทำไมไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเขาบอกว่ามันจะขโมยวิญญาณของคุณไปด้วย
อุ้ย
พอหนูตัวนั้นเนี่ยมันกลายร่างเป็นคุณสมบูรณ์แล้วนะคะ
อ๋อ
ตัวของคุณจริงๆก็จะหายสาบสูญไปตลอดกาลเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
น่ากลัวเฮ้ยอันนี้หลอนแล้วอ่ะอันนี้หลอนแล้วจริงๆไม่เอา
โอ้ยเหมือนหนังผีเลยทีเดียวนะคะ
เฮ้ยเขาไม่ตัดแล้วแล้วเขาจะปล่อยยาวๆไปเลย
อุ้ยแกตัดได้แต่ห้ามทิ้งไว้ให้หนูมากิน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแต่ถ้าฉันกินเองถ้าฉันกินเองได้ไหม
ห่อให้ดีเลย แกก็จะกินวิญญาณแกเข้าไปอุ้ย
จริงเหรอโอ้ยมันช่างลึกลับซับลับลับซับซ้อนเหลือเกิน
<laughs> มันช่างลี้ลับเหลือเกินนะคะ
โอ้ นะโอ้ยตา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 ย
แต่คนไทยนี่ก็มีนะเรื่องตัดเล็บเนี่ย
อ๋ออ๋อ เออเขาเชื่อว่าอะไร
ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนเหมือนกันทำให้อายุสั้นลง
อืม อ๋อเหรอ
ซึ่งเหตุผล
คนไทยก็เชื่องั้นเนาะ
คือมันอาจจะไม่มีเหตุผลอาจจะเป็นว่า
คือเรื่องจริงเนี่ยเขาอาจจะแบบเป็นห่วงไงเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดถูกไหม
มันไม่มีไฟฟ้าใช้
ใช่ สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย
แล้วมันอาจจะตัดโดนเนื้อเฮ้ยเข้าเนื้อว่ะเจ็บอะไปหาหมออีกโอ้เสียตังค์
เออเจ็บอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เออนะเลือดเดี๋ยวซิบๆกันมานะโอ้น่ากลัวจริงๆเลยนะนี่ก็เป็นแบบว่าความเชื่อที่แบบว่าเอามาฝากเบรกนี้เท่านี้ก่อนละกันแต่ยังไม่หมด
ใช่แล้ว โอ้ย อืม เอาเท่านี้ก่อนซอฟต์ฝากเรียกน้ำย่อย
ใช่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องหนูแปลงร่างเป็นหนู
หนูอะไร
นึกถึงผู้หญิงคนนี้เลย
ใคร
หนูนา
เฮ้ย
ไปฟังเพลงของคนนี้เลย
เป็นคนนี้ก็ดีนะ
เออสวยอะ
เออชอบชอบ
เออเออ
ใครข้างๆอย่าชวนบางคนมาควบคุมหัวใจ Shake it. Hula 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 la. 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 One and two and three and four. หมุนหัวใจไปคนเดียวไม่เห็นมันจะสนุก One and two and three and four. จะขยับจะขยับเหงาเล่นงานใจไม่หยุดมาเติมสีสัน เอาหัวใจเรามาเกี่ยวกันไหม นะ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 อย่าช้า พร้อมแล้วเรามาเหวี่ยงด้วยกัน One two three four ส่งใจไปหมุน รอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกันมา shake shake กันให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวนห้ามทำมันหล่นละโอเค One and two and three and four. หมุนหัวใจไปด้วยกันฉันว่าเข้าจังหวะออก One and two and three and four. ฉันจะอยู่คอยเป็นห่วงให้เธอควงไปตลอดมาเติมสีสัน เอาหัวใจเรามาเกี่ยวกันไหม นะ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 อย่าช้า พร้อมแล้วเรามาเหวี่ยงด้วยกัน One two three four. ส่งใจไปหมุน รอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกันมา shake shake กันให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รัก เรานั้นหมุนวนห้ามทำมันหล่นละโอเค ฮูลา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 ลา อาฮูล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 าลา ฮูลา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 ลา อาฮูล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 าลา
มามาคล้องใจหน่อยนะมามา happy
เวียนกันได้อีกเวียนกันได้อีกเต็มที่เต็มที่เฮ้
มามาคล้องใจหน่อยเซ่ฉันจะไม่หนีขอแค่เธอไม่ชิ่ง
ไม่เห็นยากตรงไหนรักให้มันเล่นเล่นฮูลาฮู
Shake it.
ส่งใจไปหมุน รอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกันมา shake shake กันให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวนห้ามทำมันหล่นละโอเค ฮูลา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 ลา อาฮูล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 าลา
ฮูลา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 ลา ฮูลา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 ลา ฮูลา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 ลา
Yeah
วิฮิวยาฮู
โอ้ยบริหารเอวซะเมื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ เล่นแบบฟังเพลงนี้ไปด้วยก็เล่นฮูลาฮูปกันในห้องส่งกับกิฟเมย์ไปด้วยโอ
จุดนี้ โอ้ยอยากจะบอกว่า
้ยเอวเคล็ด
โอ้ เคล็ดเลยทีเดียวนะคะไม่ดูวัยตัวเองเลย
<laughs> อ่ะ
มาเบรกนี้อัปเดตต่อ
แม็กนี้มาต่อกันเลยดีกว่ากับความเชื่อของคนเกาหลีนะคะความเชื่อแปลกมากๆด้วยนะ
ใช่แล้วเนี่ย คราวนี้เป็นความเชื่อของ สามีภรรยานะคะ
เออทำไมหรอห้ามทะเลาะกัน
เขาบอกว่าเอาคำทะเลาะกันแบบว่าไม่ใช่ความเชื่อทุกชุกชาติต้องไม่ทะเลาะกันอยู่แล้วนะคะจุดนี้นะคะ
<laughs> เอาเหรอมันไม่ใช่ความเชื่อเหรอ
ไม่ใช่ความเชื่อนะคะ
ฉันคิดมาโดยตลอด
เหรอ
ว่ามันคือความเชื่อ
แกเลยไม่เคยทะเลาะกับแบบกับแฟนเลยใช่ไหม
เออกลัวผีหลอก
โอ้ยบ้าละเขาบอกว่าคนที่เป็นศรีภรรยานะคะเมียรักทั้งหลาย
<laughs> อ่า ค่ะ
ไม่ควรที่จะป้อนไก่นะคะหรือว่าสัตว์มีปีกชนิดใดๆก็ตามให้กับสามีทานนะคะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะก็อยากดูแลใกล้ชิดอ่ะอยากจะแบบว่าเอาอกเอาใจ
ไม่ได้ ไม่ได้สามีชอบทานไก่ห้ามป้อนนะจ๊ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ห้ามเขาบอกว่านะคะถ้าคุณป้อนสามีแบบว่าป้อนไก่ให้สามีทานท้องของสามีของคุณนะคะจะเต็มไปด้วยไก่
อืม เฮ้ย ก็จริงอ่ะก็ป้อนไก่เข้าไปจะเต็มไปด้วยหมูได้ไงวะ
อ่ะ นอกจากเต็มไปด้วยไก่แล้วมันอาจจะบินได้เพราะว่ามันมีปีกเข้าใจไหมไก่มีปีก
เฮ้ย อ้าวตาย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 
ถ้าเขาบินได้เขาจะหายไปจากคุณเลยนะคะ
เอ อ
เศร้าอ่ะ
เศร้าอ่ะ
เศร้าใช่ไหม ตอนนี้อินแล้วนะเศร้าแล้วนะ
มันเศร้าแล้วอ่ะเขาจะ ทีหลังก็ตัดปีกไก่ออกอย่าให้กินปีกต้องซื้อพวกสะโพกพวกน่องให้กิน
ไม่ได้ มันมียีนไก่อยู่ในเนื้อไก่เว้ยมันมียีนปีกเว้ยโอ้โห
อ๋อมันมียีนปีกเว้ย
กินได้ไงวะเนี่ย โอ๊ย
ตายแล้วกินไก่จะบินหนี
ตาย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 อะไรคือตรรกะวะ
กินไก่แล้วจะบินหนีไป
เอ อเออเออก็แบบเฮ้ย
วันหลังแกห้ามไปกิน KFC เลย
เออว่ะเฮ้ยกินได้คือกินได้กินแบบว่ากินใครกินมันแต่ห้ามเป็นคนยัดเยียดให้เขากินหรือห้ามเป็นคนป้อนเขา
จะบินหนีไป อ๋อ นึกว่าให้เขาลากไปกินในน้ำเอง
เออโอ๊ยเออเอาแบบว่าจุดนี้ถ้าเธอไม่ป้อนฉันเราเลิกกันแล้วฉันจะลากไก่เราไปกินในน้ำเอออุ๊ยทำไมเธอรู้ดีอะอาเหมือนอร่อยเหมือนชอบกินเนาะเออ
ประเด็นคือไก่สด โอ้เมื่อวานนี้แบบเลือดติดเต็มปาก
โอ้ยนัวว่ะนัวนัวนัวนะคะอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด่ดิ
นี มาต่อกันเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
เออ อุ้ยเธอชอบเลยแหละเรื่องนี้เป็นแบบเพื่ออาม
อันนี้เป็นแบบว่าเคล็ดลับเลยวิธีเร่งความสูงนะคะ
อืม อาน่า
ใครที่สูงประมาณ150อยู่ตอนนี้
เหลือส่งประมาณอาร์มนะหน่วยอาร์ม
ฟังไว้ดีๆนะคะเป็นความเชื่อของคนเกาหลีเลยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกตัวเล็กๆนะคะแล้วอยากให้ลูกของคุณเนี่ยสูงไวๆคือข้อแรกเลยนะมี2ข้อด้วยกันข้อแรกเนี่ย
อืม ค่ะเขาบอกว่าไง อ่า อ่า อ่า
เร่งความสูงโดยการห้ามกระโดดข้ามตัวลูกของคุณโดยเด็ดขาดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เวลาลูกนอนอยู่อย่างเงี้ยห้ามกระโดดข้าม
พ่อแม่ อ๋อ พ่อแม่เกาหลีเขากระโดดข้ามลูกเล่นกันเหรอวะ
แสดงว่าพ่อแม่ฉันนี่ผลัดกันกระโดดเล่น
โอ้ตาย
ไม่น่าเลยพ่อทำไมทำกับฉันแบบนี้
พ่อไม่รักอามอ่ะ
ให้กระโด
มากระโดดข้ามอามเล่นทำไมอ่ะ
ดวันละหลายรอบด้วย
เอออามเตี้ยเลย
โอ้ย
โอ้อามจะสูงอยู่แล้ว
มันจะไม่ทำให้คุณเนี่ยสูงไปมากกว่านั้นอีกแล้ว
โอ้ โห
ส่วนข้อ2 ค่ะ
เออเออมีอีกใช่ไหม
ข้อ2 เขาบอกว่าถ้ายิ่งตัดผมสั้นนะคะจะทำให้ตัวของเราเนี่ยสูงเร็วขึ้นตามไปด้วย
อืม อ่า จริงมาเฮ้ยอาม
พรุ่งนี้ฉันโกนหัวมาเลยดีกว่า
พวกนี้ <laughs> นี่ก็รีบร้อนเหลือเกินเดี๋ยวไปโกนเย็นนี้เดี๋ยวพาไปโอ้
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันช่วยให้สูงขึ้นกว่านี้นะฉันยอมโกนหัว
เออเออ
แล้วฉันจะใส่วิกมาทำงานเว้ย
เอาให้เฮี้ยนอะเอาให้เกรียนเลยนะ
เยี่ยมไป
โอ
แต่ถ้ามันสู
เลย
้
งจริงๆนะฉันยอมอะฉันยอม
คือทุกวันนี้ที่แกเตี้ยเนี่ยเพราะว่าแกผมยาวใช่ไหม
ว่ะมันต้อง
เออ
สารในผมมันต้องไปดูดสารอาหารที่ทำให้ฉันสูงอะขึ้นไปเลี้ยงผมเว้ย
อย่าพยายามเอาวิทยาศาสตร์ไปโยงกับความเชื่อ
ทำให้ผมยาวแทน
เออ
แต่ตัวเตี้ยลง
ตา
โอ้ย
ยตายนะ
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ย ไปฟังเพลงนี้ดีกว่า
เพลงอะไรอ่ะ
หาไม่ไหวแล้วเล่นของสูงหน่อยดีกว่า
มันจะได้สูงเร็วๆ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ใช่
รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
Today's hot.